ก็พี่ก๊อฟใจเย็นก็ดีแล้วนะคะน้องเหมยลี่
ไม่ดีสิคะใจเย็นแบบนี้ก็ไม่ยอมบอกเลิกเหมยลี่ค่ะ อ๋อ นี่เจ๊แผนเจ๊มันไม่ได้เรื่อง
เฮ้ย
ตังคืนมา
แป๊บนึงเดี๋ยวคิดแผนใหม่ให้
ถ้าโวยวายเรื่องลูกชิ้นแล้วพี่ก๊อฟยังไม่ยอมบอกเลิกอะ
ก็ไวๆเรื่องเสื้อใส่เสื้อสีอะไรอ่ะไม่ชอบ
ถ้าโวยวายเรื่องเสื้อแล้วยังไม่ยอมบอกเลิกอะ
ก็ไวๆเรื่องกางเกงบอกมันไปเลยว่า กางเกงสีอะไรอ่ะไม่ชอบ
ถ้าโวยวายเรื่องกางเกงแล้วยังไม่ยอมบอกเลิกอะ
ก็ไวๆเรื่องกางเกงในบอกมันว่าใส่กางเกงในสีอะไรวายไม่ชอบ
ไม่เคยเห็นน่ะ
ลองดูเซ
โอเค ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
อ่ะ มึงอยากกินร้อนๆใช่ไหม กำลังร้อนเลย อย่าเป่าให้กูเห็นนะ
โห เอาไปไว้จนแข็งขนาดนี้ปลาหัวหมาแตกไม่กินอ่ะไปซื้อร้านอื่นมาเลย
มันจะมากเกินไปแล้วนะ
มันเลิกแน่
มึงรอกูแป๊บ
เสื้อเสื้อ
เดี๋ยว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 กลับมานี่ดิ
มีอะไร
เสื้อสีเนี้ยไม่ชอบไปเปลี่ยนมาเลย
ทำไม สีเสื้อกูเนี่ยไปทำให้จอประสาทตามึงเสียไง
เออก็ไม่ชอบอ่ะ
มันจะมากไปแล้วนะ
มันบอกเลิกแน่
ได้เดี๋ยวกูเปลี่ยนให้
เดี๋ยว กางเกงอ่ะก็ไม่ชอบ
ได้เดี๋ยวกูเปลี่ยนให้
เดี๋ยว กางเกงในอ่ะก็ไม่ชอบ
ได้เดี๋ยวกูไม่ใส่ให้ มีอะไรในตัวกูอีกไหมที่มึงไม่ชอบอ่ะ
ไม่มี
กูนึกว่ามึงไม่ชอบเส้นผมกูกูจะได้ถอนให้แล้วจะปลูกให้มึงใหม่ อืม
เฮ้ย ทำไมวันนี้พี่ก๊อฟมีความอดทนสูงจังวะ
ว่าน่าละดิเจ๊แปลกๆอ่ะปกตินะเหมยรีบพูดอะไรนิดนึงก็ต้องสวนกันมาแล้วปากมึงว่างมากแล้วบ่นกูทุกเรื่องเลยปากมึงว่างมากนะไปอมตีนหมาเล่นไปอย่างนี้เลยอ่ะ พี่ทิพย์ พี่ทิพย์คะ พี่ทิพย์แอบพาพี่ก๊อฟไปปฏิบัติธรรมมาใช่ไหมคะใจถึงเย็นเป็นน้ำแข็งขนาดนี้ค่ะ
เปล่านะคะก็พี่ก๊อฟใจเย็นก็ดีแล้วนะคะน้องเหมยลี่
ไม่ดีสิคะใจเย็นแบบนี้ก็ไม่ยอมบอกเลิกเหมยลี่ค่ะ อ๋อ นี่เจ๊แผนเจ๊มันไม่ได้เรื่องตังคืนมา
เฮ้ย แป๊บนึงเดี๋ยวคิดแผนใหม่ให้
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด